ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ เกษตรศิลปิน ก็ กลับมาอีกครั้งนะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไป พักหนึ่งครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาพูด คุยเรื่องสัพเพเหระนะครับผม แต่ก็มีหัวข้ออยู่ครับ ผมให้ชื่อหัวข้อนี้ว่ามหาอำนาจการปกครอง วงเล็บ มหาสงครามก็ว่าได้นะครับผม มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ วิถีชีวิตสรรพชีวิตนะครับผม จริงๆแล้วสรรพชีวิต ของสิ่งมีชีวิตก็ หลักๆก็ เมื่อ เกิดขึ้นมาก็แค่ ดำรงรักษาเผ่าพันธุ์ไม่ให้สูญหายไปก็เท่านั้นครับผม ก็จะมีทั้งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานของปัจจัยสี่ครับ ก็เป็นวิถี ของธรรมชาติ กฎของธรรมชาติล้วนๆนะครับผม เมื่อพูดถึงเรื่อง มหาอำนาจการปกครองนั้น ก็จะอยู่ในหัวข้อหลักๆ2ข้อครับ ก็ จะเป็นเรื่องของภายใน และก็ภายนอกครับ ภายในก็คือเรื่องของภายในประเทศ อย่างเช่น ประเทศไทยเรานะครับผม ซึ่ง บางครั้งก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะพูดคุยในเรื่องของ การเมืองการปกครองนะครับ ซึ่ง สองเรื่องนี้ส่งผลถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของสังคม ชุมชนหมู่บ้านและครอบครัวโดยตรงนะครับผม ซึ่ง ในด้านของการเมือง บทบาทหลักๆก็คือในเรื่องของ กฎหมายนะครับ กฎหมาย นี่ก็คือเกี่ยวข้องโดยตรง ซึ่ง กฎหมายตัวนี้มีหลายอย่าง ล้วนส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของ คนสังคม ชุมชน ครอบครัว และก็คนคนหนึ่งนั้น ถ้าพูดถึงเรื่อง เกษตรกรรมกฎหมาย ก็มีหลายอย่างครับที่เข้ามาควบคุม เรื่อง การสร้างอาหาร ที่ ให้มีความจำกัด ให้มีความอ่อนแอ ให้มีความต้องการของอาหารแค่ไม่กี่อย่าง นั่นแหละครับคือ เป็นกฎหมายเป็นการสร้างกฎหมายที่เข้ามาครอบคลุม ของเหล่าบรรดา เกษตรกรนะครับผม ซึ่งโดยหลักๆแล้วสิ่งที่ส่งผลให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงก็มีอยู่3อย่าง ก็คือ 1 โดยทางธรรมชาติ ซึ่งธรรมชาติ อย่างเช่นน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยก็อาจจะส่งผลโดยตรงกับ กายภาพของสิ่งแวดล้อมนะครับ คือ ถ้าพูดถึงในเรื่องของ พืชหรือสัตว์นั้นก็จะมีพืชหรือสัตว์ สิ่งมีชีวิตเล็กๆอาจจะสูญพันธุ์ไปได้ อันนี้ก็คือในเรื่องของธรรมชาตินะครับ แต่ผมว่า เรื่องนี้มี อาจจะมีอยู่แต่ว่า น้อยครับ น้อย อย่างที่สองก็คือเทคโนโลยี ซึ่งตัวนี้ก็ มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ที่เข้ามา เปลี่ยนแปลง อย่างเช่นกระบวนการผลิตของวิถีเกษตรกรรมดั้งเดิมเมื่อก่อนนี้ก็ น่าจะใช้จอบเสียม อะไรแค่พื้นๆนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ เทคโนโลยีล้ำหน้า รถไถ ควายเหล็ก รถอะไรต่างๆนะครับ ที่เป็นเครื่องจักร ในวิถีเกษตรกรรม ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ทำให้วิถีความเป็นอยู่ของเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปเยอะ และก็ มันจะเข้ามามีบทบาท บังคับให้เรา ทำเกษตรแบบแนวเดียว อย่างเช่นทำเพื่อขายอย่างเดียว อย่างเช่นและก็ หรืออาจจะเรียกว่า เกษตร เชิงเดี่ยวเนี่ยครับ คือทำไร่อ้อยก็ต้องใช้เครื่องจักร ตั้งแต่กระบวนการต้นน้ำถึงปลายน้ำอะไรเนี่ยครับผม ก็ ลำดับที่3ก็คือกฎหมายที่ผม พูดไป ในหัวข้อแรกๆนะครับ กฎหมาย ซึ่งไอ้เทคโนโลยีการผลิตเนี่ย ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ คนพืชสัตว์ หรือสิ่งมีชีวิต สูญพันธุ์ได้ เปลี่ยนแปลงไปได้มาก เทคโนโลยีอย่างเช่น GMO เป็นต้นนะครับ การ ปรับเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมพืชนะครับ ตัวนี้ อันตรายยิ่งกับสำหรับประชาชนสำหรับเหล่าบรรดาเกษตรกร และโดยอย่างยิ่งเทคโนโลยี ที่ผลิต สารควบคุม สารทำลาย วัชพืชนี่ครับ สารเคมีต่างๆเนี่ย ซึ่ง ประชากรของเราส่วนใหญ่ก็ใช้ ยากำจัดศัตรูพืชปีหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นล้านล้านตันนะครับผม อันนี้เราสูญเสีย อะไร สูญเสียสิ่งมีชีวิต สูญเสียสิ่งแวดล้อม ดินด้านดินตาย หญ้า ที่เราคิดว่าเป็น ศัตรูพืช จริงๆแล้วหญ้าไม่ใช่ศัตรูพืช หญ้าคือตัวชี้วัดบ่งชี้วัดก็คือดินตรงนั้นเนี่ยมีคุณภาพ หรือไม่นะครับผม ดินที่ ไม่มีหญ้าก็คือดินที่แย่ ไม่มีสิ่งมีชีวิตในดินก็คือ เป็นดินที่แย่ นั้นถูกทำลายล้างโดย สารเคมี โดยเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนใหญ่คนโตนั้นออกกฎหมายมาด้วยนะครับ เนี่ยตัว สองตัวหลังเนี่ยทั้งเทคโนโลยีและกฎหมายเนี่ยซึ่งมีบทบาท สำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงและบังคับเราด้วยนะครับผม ซึ่ง มหาอำนาจการปกครอง ภายในก็คือนี่แหละอำนาจของรัฐอำนาจของ ผู้ ควบคุม ผู้ที่กินรวบต่างๆเหล่านี้ครับ ส่งผล ต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน อย่างเราโดยตรงอย่างโดยอย่างยิ่งชีวิตของเกษตรกรซึ่งประเทศไทยเป็นวิถีเกษตรกรรมนะครับ 80% ที่ ได้ รู้มานะครับผมนี่แหละ และก็ ภายนอกนั่นก็คือ ต่างประเทศ ซึ่ง ใช้วิธีการใช้เทคโนโลยีที่สำคัญผลิต อย่างเช่น สารเคมี GMO ต่างๆ และก็ ตัวสำคัญนี้สำคัญอย่างยิ่งในปัจจุบันที่เราพบเจออย่างเช่นอาวุธชีวภาพนะครับผม หรือว่าโควิดนั้นก็ไม่แน่นะครับ ก็อาจจะเกิดมาจาก การปรุงแต่งโดยคน นั่นก็คือเป็นเรื่องของมหาอำนาจการปกครองนะครับที่ พวกเขาได้แย่งชิงกันซึ่งส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของ พวกเราชาวรากหญ้าโดยตรงนะครับผม ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะ บ่งบอก ถึงคุณภาพ ร่างกายของเรานะครับ เรากินอาหารที่มีการปรุงแต่งมีการให้ยา ปฏิชีวนะ ใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยซึ่งผลิตมาจาก สารสังเคราะห์ทั้งนั้นนะครับผม มันไม่ใช่ธรรมชาตินะครับ ร่างกายไม่ดีก็จะส่งผลให้กับจิตใจที่ ไม่ดีย่ำแย่ไปด้วยนะครับ โดยเฉพาะ การติดกับดัก อย่างเช่น ผมก็ทุกวันนี้ก็ติดกับดักอยู่ในวังวนของ เมืองศรีวิไลนะครับผม ยังไม่หลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ครับ ยังต้อง ดันด้นดิ้นรน หาเงินนะครับ ก็จะส่งผลไปในหัวข้อสุดท้ายก็คือชะตากรรมของเราครับ เราต้องเลือกเอาครับ เราจะเป็นขี้ข้าเป็นเมืองขึ้น หรืออย่างไรเราต้องมาตระหนักช่วยกันคิดนะครับผม เพื่อการเปลี่ยนแปลง เพื่อเป็นอิสรภาพของเราทางด้าน ความเป็นอยู่และอาหาร ซึ่ง เป็น สิ่งสำคัญยิ่งครับ ต่อเรา และอนาคตของลูกหลานในอนาคตนะครับผม ก็วันนี้ก็ เป็นเรื่องสัพเพเหระครับผม ก็ เกษตรชีววิถีก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ